ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนคำไทยพื้นฐานนะครับในชุดที่เจ็ดนะครับชุดที่เจ็ดวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาเริ่มจากคำที่หนึ่งนะครับ คำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่าช้าแต่ทีนี้เราจะมาสะกดได้ว่าชอชออาชา ชาโทช้าโอเคนะครับ คำที่สองอ่านว่าชออีชีชีโทชี เรียบร้อยนะครับ ต่อไปคำที่สามนะครับชออุชุ ชุกอชุกนะครับ ต่อไปคำที่สี่นะครับมันเป็นสระเอะนะครับมันเป็นสระเอะมันก็จะเป็น มันต้องเริ่มจากแบบนี้ก่อนนะครับชอเอเช ฟังเสียงคุณครูครับชอชอพูดชอ ฟังคุณครูก่อนนะครับชอเอเช เชนอเชน เชนเอกเช่น อันนี้เราจะได้ทั้งคำที่หนึ่งคำที่สองและสามคำนะครับในหนึ่งเดียวนะครับ อ้าวคำถัดไปนะครับชอแอแช แชเอกแช่ อ่าต่อไปคำนี้นะครับ มันเป็นสระลดรูปนะครับ เราจะสะกดว่าซออาพูดซอ ซอ ซอโอโซ โซดอซด เข้าใจนะครับว่าตัวนี้เป็นสระลดรูปนะครับ อ่าต่อไปอ่าเมื่อกี้เป็นสระโอตัวนี้มีไม้หันอากาศต้องเป็นสระอะไรครับ ออกเสียงสระอะไรครับไม่ไม้หันอากาศสระอะนะครับมันก็จะเป็นซออาซา ซาดอซัดโอเคเดี๋ยวคุณครูขอลบแป๊บหนึ่ง คำถัดไปนะครับมันก็จะเป็น ซออีซี ซีงอ เราต้องออกเสียงงอให้ถูกต้องเดี๋ยวนักเรียนเป็นนออะไรแบบนี้ซออีซีซีงอซิงซิงเอกซิงโอเค ตอนนี้ คำนี้สระอะไรเอ่ย อือ ซออือซือซือเอกซือ อันนี้สระอะไรเอ่ยคำนี้ สระอุซออุซุอ่าพูดตามคุณครูครับซออุซุซุกอซุก อืมออกเสียงใหม่มันกอไก่ก็เป็นฟังคุณครูก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะสะกดให้ฟังก่อนว่าซออุซุซุกอซุก เหมือนเราซุกเหมือนเรายู่เข้าใจไหมซุกหมายถึงผักเอาใหม่ซออุซุ ซุกอซุกอ่าต่อไปคำนี้นะครับสระอะไรเอ่ย สระอะไรครับสระแอซอแอแซ
แซงอแซ
โอเค อันนี้สระอะไรเอ่ย สระแอซอแอแซะ ไม่ใช่ว่าซอแอแสะนะซอแอแซะนะครับอันนี้สระอะไรเอ่ยมันลดรูปลง สระโอดอโอโด โดงอดง อันนี้สระอะไรเอ่ย สระอะนะครับเพราะว่ามันลดรูปเนาะถ้าไม่มีตัวสะกดถึงใส่ไม้หันอากาศดออะดออะดะ โอเคดออะดะดะกอดักนะครับคำนี้ก็ซ้ำกันนะครับไม่เป็นไรเอาคำสุดท้ายเหมือนกันแต่เราเปลี่ยนตัวสะกดก็จะเป็นดออะดะดะบอดับนะครับอ่ะให้นักเรียนทุกคน แป๊บหนึ่งนะครูลบก่อน ครูลบแป๊บหนึ่ง
คือเป็นตังสัน
อ่า อ่าแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งแถวแถวนุ่มนิ่มข้าวหอม ออกัสและก็ออกัสอ่านคำ อ่านพร้อมกันแถวที่หนึ่งครับ อ่านพร้อมกันทุกคำเลยนะครับอ่ะ อ่ะยืนขึ้นครับแถวที่หนึ่งยืนขึ้น อ่านพร้อมกันนะครับอยู่ที่หน้ากระดานอ่ะอยู่ที่หน้าทีวีนะครับอ่ะหนึ่งสองสาม ช้า ซอโอโซโซดอ ซออาซะซะดอ อ่านต่อเลยครับ ไม่ครับซออีซีซีงอซิงซิงเอก อ่าครับคำต่อมาครับ อ่านเสียงดังๆเลยครับ ครับคำถัดไป ซออุซุซุกอ ซุกนะครับอ่าคำถัดไปครับคำถัดไป อ่าคำถัดไปครับ คำนี้ แส คำนี้ ดงคำนี้ ดักและคำสุดท้าย ดับโอเคครับนั่งลงครับ อ่าสองคนนั้นยืนขึ้นครับ ชานนท์กับโฟกัสเสียงดังๆนะครับอ่าพร้อมกันหนึ่งสองสามชอแอแชแชเอก ซออือซือซือเอก ซอโอเคซุก แซงถูกต้องครับ ซอแอะ ครับดอโองอ ดงอ่าแล้วคำนี้ครับคำนี้ ดักถูกต้องครับและคำสุดท้าย อ่าคำนี้ครับคำสุดท้ายดออะดะดักบอดับอ่านั่งลงครับอ่าแถวที่สามยืน อ่าแถวที่สามอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ช้า ชี
ชออุชุชุ อ่า
เชแช่ โซ ตา ซิง ซือ สู แซง แซ ดง ดา นา
โอเคครับนั่งลงได้ครับอ่าแถวถัดมายืนครับยืนขึ้น อ่าอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ช้า ชี ชุก สู เช่น แช่ โซชุด สามสัต ซิงเสียงชู
เราเราต้องออกเสียงซื่อ ซื่อโอเคครับ
สู แดงแดง แซงแซะแซะ ลง ดักดักดัก
โอเคครับนั่งลงได้ครับ ต่อไปที่เหลือครับยืนขึ้นเลยเกตก็ยืนแล้วก็เฟิร์สก็ยืนเลย อ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ช้า ชี ชู
โนไม่ใช่ครับ ช้าชี้ชุก
ช้า
ซอโอโซโซดอ ซออะซะซะดอ ซออีซิซิงอซิงซิงเอก ซอซออูโอเค คำต่อมาเลย ซอแอะโอเค ต่อไปสระแอะ ซอแอะโอเคแซะถูกต้อง โดงถูกต้อง ถูก ดักถูกต้องครับโอเค อ่าทั้งหมดยืน ทั้งหมดยืนขึ้นครับ อ่ะอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม โอ โอเคครับผมให้ตัวเองครับ